หอยไปไหม
อันนี้ที่เห็นในใน
ไม่มีแต่ตัวผู้ก็ไม่ได้ตัวเมียก็ไม่ได้
ในคลิปนี้ ก็คือเป็นเขาเรียกว่าหอยใช่ไหมสะดือหอย อันนี้เป็นตัวมันใช่ส่วนลำตัว เป็นหอยประเภทไหนครับ หอยประเภทไหนครับ ชื่อหอยอะไร
หอยกาบ
หอยกาบทะเล หอยกาบทะเล นี่ครับผมจะพามาดูสะดือหอยสะดือหอยใครไม่เคยเห็นสะดือหอยมันเคยเห็นแต่สะดือคนใช่ไหมผมจะมาพามาดูสะดือหอยครับตอนนี้ครับอ่ะเดี๋ยวมาดูนี่มาแล้ว มาแล้วจ้าโอ้โห เพียบเลยกินกันเป็นเข่งอย่างนี้เลยนะ โอ้ได้กันเป็นเข่งอย่างนี้เลยนะ ดูดิโอ้โหประทานโทษทำอะไรกันดีนี่วาซาบิซูชิ ซาชิมิ นะ โอ้ โห อ่ะตักตักตัก ตักเครื่องหน่อย ตักแล้วใส่นี่ ปาบ ยี่สิบสามสิบโลได้เนี่ย อืม ปาบ
อ่ะตัก เป็นมากดีมากมีประโยชน์ตักไป
นี่ มีประโยชน์ไหม
มีประโยชน์ค่ะ
ปาบ มีประโยชน์ นี่ ดู โอ้โห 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 สะดือหอยผัดชา ที่เคยกินกันล่ะครับ ที่พวกคุณกินล่ะครับที่พวกคุณกินในภัตตาคารในร้านอาหารนะนะ เขาเรียกว่าสะดือหอยผัดฉาแบบนี้ สองร้อยห้าสิบบาทนะฮะต้นทางนะ สองร้อยห้าสิบบาทนะฮะ อันนี้เดี๋ยวไปกับแก้มบ้านพี่นนท์ด้วยนะฮะ <laughs> อย่าลืมนะฮะวันนี้นะฮะมีเมนูเด็ดนะฮะ จิ้มจุ่มจิ้มจุ่มนะฮะ จิ้มจุ่ม เยอะมาก โอ้โหอ่ะเดี๋ยวยกไม่ไหว ยกไหวไหม
อ่ะพี่โจออกมา
จะเยอะขนาดนี้เลยไหมเอาทำไมเอาออกทำไมนะ
มันตกมันลื่น
ไม่ได้นะครับนี่ครับเยอะขนาดนี้เลย อันไหนไหนลองซาวดูดิแม็กเออล้างเหรอแม็กซาวดูให้หน่อยว่ามันเยอะแค่ไหนนี่กี่กิโลนี่แม็กน้องแม็ก
ไม่รู้อ่ะ
ประมาณได้ไหม
อืม
สิบอุ้ยกว่า
เป็นสิบกว่าโลอ่ะ
เป็นสิบโลเลยเหรอ อันนี้อันนี้แม็กไปด้วยเหรอเทียนนี่ไปไปหาในทะเลด้วยใช่ไหม
ฮะ ครับ
เอ่อลักษณะวิธีการหาเขาทำไง
ดำแล้วก็ใช้ที่เจาะ เจาะ
ดำแล้วใช้
กาบมันเจาะในดิน
อ๋อ
มันก็จะไปโดนมันปักปักมันก็ดึงขึ้นมา
มันตัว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 หอยมันจะอยู่ตามพื้นดินใช่ไหม
ครับฝังอยู่แล้วมันจะมีปาก
อ๋อมันฝังอยู่แล้วมีปากโผล่ขึ้นมา แล้วเขาก็ไป ไปขุดขึ้นมาเนี่ยเนี่ยอันนี้คือมีคนซื้อมาช่วยนี่
มีครับ
อ่ะอ่ะ ทำไง
กี่โลนะแม่ป้าพินนะสามโล
เดี๋ยวตอนนี้พอได้มาแล้วก็จะมีออเดอร์มาสั่งนะฮะตามร้านค้า ตามอะไรที่อยู่บางเบิดนี่อาซายนี่
แล้วก็ไอ้นี่แม่ค้าคนกลาง
นี่ อ่าไม่เข้ากลางมาซื้ออันนี้ราคาโลเท่าไหร่ครับเนี่ย
โลสองร้อยเจ็ดครับ
สองร้อยเจ็ดสิบไม่สองร้อยห้าสิบเหรอ
แล้วก็
โอ้ยเดี๋ยวมึงค่อยคุยกับตาโจ
มันก็
โอ้โหนี่นี่อันนี้ประมาณกี่โลเดี๋ยวต้องไปชั่งก่อนนะ เอาเอาเลยเอาเลยไหนเนี่ย นี่พอได้มาแล้วก็มามาแบ่งกันกินอย่างนี้นะฮะ แต่ผมไม่ได้ไปถ่ายมาให้ดูนะขั้นตอนวิธีการหาของเขา
ยังเหมือนยังสี
เขาก็เขาเรียกว่าไปดำหอยกันมานะ อันนี้เป็นส่วนของสะดือหอยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูไอ้ที่เป็นอ่าตัวมันนะตัวอ่ะเอาไป
มันออกมาจากต้นไม้
ของใคร อืม
อ่าสามโลช่างเมฆมาพินก่อน
นี่โอ้โหคนมารอเพียบเลยที
เว้ย
อ่ะ ย้ายย้ายหกย้ายหกนี่ เอาอีกเอาอีกอีกอีก
อีก
อีก โอ้ อ่ะคลิปนี้มาดูสะดือหอยแล้วกันนะครับใครที่เคยกินในร้านนะภัตตาคารแต่บอกว่าสะดือหอยผัดฉ่าสะดือหอยผัดฉ่าสิ่งที่เขาได้มาก็คือแบบนี้นะฮะนี่ สามโล
มันมีเกินสักตัวใช่ไหม
ไม่แม่ไม่
โอ้ดำเหนื่อย
ไม่แถมสักตัวแล้ว
น้ำก็เหนื่อยแล้ว แม่อย่าเพิ่งของพี่
ดำเหนื่อย
อ้าวน้องอยู่ไหนวะ
ของแม่แม่เอาไปแล้ว
นี่
ไปสามโล
นี่ดูดิโห นี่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 โอ้โหเยอะมากโอ้นี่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 โอ้โห แม่เจ้ามันเยอะเงี้ย โอ้โหนี่กี่โลเนี่ยชั่งมายัง
ยังครับ
ยังไม่ได้ชั่งเลย อันนี้ไปออกเรือพร้อมกันเหรอ โอ้โห เดี๋ยวเรามายกชั่งดูครับว่ากี่โลนะฮะ อันนี้เนี่ย มูลค่านี่หลายพันนะเอามาดูดิสมมติว่าโลละสองร้อยห้าสิบนะอ่ะดู เกินตาชั่งไหม สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
น้องตา ไอ้นี่เท่าไหร่อ่ะ
ตาชั่งโลนึง
สิบหกโลอันนี้มันสิบเจ็ดนะ
อ่าสิบหกกิโลดูนี่ สิบหกกิโลคูณด้วยสองร้อยห้าสิบเป็นกี่บาทโอ้โหดูเว้ย เทเลย นี่เป็นไงโอ้โหดูภาพซะก่อนสะดือหอยครับ โหดำเลยเหรอ ดำเลย ล้นไหมล้นไหมเอาเก็บมันไอ้ชิ้นนั้นเลยตก อ่า
โอ้ยมึงไป
นี่ มันปลิ้นออกหมดเลย อือหือเยอะขนาดนี้นะ ดูดู อ่ะเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูตัวมันนะ นี่อันนี้อันนี้ก็อันนี้เขาอันนี้เขาออเดอร์ตั้งแต่อยู่ในทะเลเลยนะ เนี่ย
คนข้างบ้านเขาสั่งไง
เขาสั่งไว้ตั้งแต่ยังไม่ออกทะเลเลย แล้วเขารู้ได้ไงว่าเราจะได้นะโอ้โหออเดอร์ไว้ก่อนเลยนะครับ อันนี้พามาดูตัวมันว่าเป็นไงนะนี่นี่คือตัวมัน นี่แกะออกจากเปลือกหอยออกมาแล้วนะครับ แกะออกจากสะดือหอยนะตัวนี้จะเป็นส่วนของตัวมันนะ นี่ครับจะมีสีส้มๆขาวๆนะ นี่ครับอันนี้ก็กินได้นี่โลเท่าไหร่นี่ปกติ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่แม่ค้าเขาจะทำ
เหรอ ก็คือ
ถ้าถ้าเขาตากแห้งมันก็มันก็มันก็
อ๋อตากแห้งก็ได้แล้วกินสดได้ไหม
ว่าเมื่อเช้าชัวร์ดือหอยไปให้ป่ะ
สดได้ก็ต้ม
ทำเมนูอะไรเนี่ยทำกินสดเนี่ย
เทเทน้ำออกก่อนแอ๊ก
ฮะ
โอ
เทน้ำใส่กระโหลกก่อนทอด
้
อ้าว
กระเทียมพริกไทย
ทอดนะอ๋อทอดกระเทียมพริกไทยเหรอ
ได้
ลวกให้ให้ให้ดีเลย
เอาแล้วใครเอาไปให้อะ
นี่ครับ
ได้ไหม
โอ้นี่มันยี่สิบโลได้มั้งเนี่ยดูดิ
มันน่า
โอ้หนักหนักมากเลยเนี่ย
ได้สิบกว่าโล
แน่นๆเลยฮะ
สิบกว่าโล
เนี่ย เยอะมาก
โลนึงกะแล้วเดี๋ยวชุบ
โอ้โห นี่นี่นี่ นี่ดำเลยเล่งกินกันเป็นเข่งๆอย่างนี้เลยนะ คนทะเลบางเบิดเขาไม่กินน้อยๆเขากินเป็นเข่ง
สามสิบโลแล้วดูหอยอะ
โอ้โห ดูดิ ทำไมคนนี้เขาสั่งเยอะจังเลยออเดอร์เยอะมากเลยร้านอาหารหรือคนธรรมดากิน
อ่าคนบ้าน
คนบ้านๆกินเยอะขนาดนี้นะดูดิ
แล้วพี่จะมาตอนไหนอะ
กิโลเนี่ย
อันนี้สองโล อันนี้ใส่กระป๋องเอาไป
สองโล
นี่เราไปกินเองที่เหลือ
กินเองอ่ะเหลือมั้งไหมเอามากินสักโลดิโอ้ย <laughs> ซื้อแล้ว นี่ครับ โอ้เนี่ยไปกินเองเนี่ยมื้อเย็นนี้กับแก้มมีเบียร์ยัง
เอานี้เหลือสองห้าแล้ว
เบียร์ซื้อมาที่ร้านอ่านี่ครับ
ถ้าเอาก็เอาถ้าไม่
นี่นี่ของผมนี่ของผมจองไว้แล้วสองกิโลนะครับ
เออราคา
นี่สองกิโลนะครับ
เอามีเลยปะล่ะ
นี่แบ่งกันคนละสองโลสามโลสี่โลห้าโล
จ้า เออราคามัน
ด้านนู้นคือทะเลบางเบิดนะฮะ
เออใช่นึกขายสองร้อยเจ็ดสิบ
ตัวนี้จะเป็นเขาเบิดนะฮะนี่นะครับ
ปลาไอลงไหม
ตรงนี้ออก
อันนี้คืออะไร
ขนหมอย
ส่วนเมาเหรอ
ใช่ แล้วก็ แล้วก็ตรงนี้
อ๋อกินแล้วกินแล้วท้องเสีย
อันนี้เป็นทรายเยอะตรงเนี้ย
อ๋อ อ่ะถ้างั้นรอให้รอให้ทำก่อนนะแม่แต่ว่าค่อยมาเอา หรือไง
ใช่ใช่
เอาได้แม็กทำให้ก่อนที่ถ้าป้าโจทำเป็น
เดี๋ยวทำทีเดียวเลย
เออนะ
เดี๋ยวแม่ต้มอีก
อ๋อแล้วค่อยมาเอาแล้วกันเนาะนี่ครับมันจะมีตัว
ของแฟนป้าโจก็มีอะ ไอ้ตรงนั้นน่ะ
มันจะมีตัวที่เอ่อที่กินแล้วก็ทำให้ท้องเสียได้เนาะแล้วก็เมาอะไรอย่างงี้เนาะ นะต้องต้องมีวิธีการทำนะฮะ อ่าเดี๋ยวให้เขาทำเสร็จแล้วค่อยมาเอาไปกินแล้วกันเนาะ อันส่วนนี้ก็แถมให้นะฮะ สุดยอดครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ